เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกครั้งที่ประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับโดยการถูกขัดขวางของผู้ที่ต้องการล้มการเลือกตั้งจึงทำให้คนส่วนใหญ่แล้วก็นานาชาตินะครับถือเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ตามระบอบประชาธิปไตยที่การเลือกตั้งคือสิทธิขั้นพื้นฐาน ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
ภาพการขัดขวางการเลือกตั้งของกลุ่มกปปส.ทั้งการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม และการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ยังเป็นคำถามคาใจของประชาชน ถึงความเหมาะสมในการกระทำดังกล่าว ที่แม้จะไม่ได้เกิดความรุนแรงกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยตรง แต่ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์และหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่ให้ไว้หรือไม่ เหตุผลหนึ่งที่ประชาชนคาใจว่าการกระทำดังกล่าว ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นหรือไม่ เพราะองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนของไทย อย่างคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กลับไม่ได้มีท่าทีที่ชัดเจน หรือประณามการกระทำดังกล่าว แม้จะถูกตั้งคำถามจากสังคมเป็นระยะ
คนเนี่ยเขามาเป็นกิโลอ่ะ
ในมุมมองขององค์กรสิทธิมนุษยชนระดับชาติ
แล้วก็ ชีวิตเขาไม่ได้สะดวกกรรมการสิทธิ
อย่าง Human Rights Watch
มนุษยชน แห่งชาตินะครับจะมีบทบาทอย่างมากในสถานการณ์ที่บ้านเมืองมีความขัดแย้งแตกแยกอย่างรุนแรงเช่นนี้
ประจำประเทศไทย ยังเห็นว่ากรรมการสิทธิ ยังไม่มีบทบาทต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมากนัก
โดยเฉพาะ
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในการชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้งของกลุ่มกปปส.ถือเป็นการละเมิดสิทธิและคุกคามเสรีภาพของประชาชนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการเลือกตั้ง ซึ่งถือเป็นสิทธิการแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตยที่สากลให้การยอมรับ
การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ควรจะเป็นโมฆะ นะครับเพราะว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ย วันเลือกตั้งยังเป็นวันเดียวตามพระราชกฤษฎีกาแต่วันที่ลงคะแนนเสียงนั้นอาจจะปรับขยับไปมาได้นะครับก็ควรจะเป็นเช่นนั้นแล้วที่สำคัญเนี่ยควรจะต้องมองในบริบทด้วยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ที่มีปัญหาเกิดขึ้นเพราะถูกขัดขวางแต่ตอนนี้กลับไม่มีเสียงใดๆที่จะประณามตำหนิการขัดขวางการเลือกตั้งแต่กลายเป็นความพยายามที่จะล้มการเลือกตั้งและลงโทษประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยการพรากคะแนนเสียงของเขาเหล่านั้นเนี่ยออกไปโดยที่บอกว่าเป็นการเลือกตั้งโมฆะครับ
แม้ก่อนหน้านี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนจะยังไม่มีบทบาทที่ชัดเจนต่อการขัดขวางการเลือกตั้ง แต่นับจากนี้ไป
เป๋าเดียวกัน
นายสุนัยเห็นว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนต้องมีบทบาทในการยับยั้ง
ก็สามารถที่จะ อย่างนี้ต่อไปต่อไปว่า คัดค้านการเลือกตั้ง
ไม่ให้เกิดการขัดขวางการเลือกตั้ง จนละเมิดสิทธิของประชาชนทั่วไป หรือทำให้การเลือกตั้งกลายเป็นโมฆะ
กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีความจำเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะแสดงความสมดุล ในการ ออกแถลงการณ์ประกาศท่าทีสาธารณะว่าผู้ใดที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนต้องถูกประณามอย่างชัดเจนและไม่เลือกฝ่ายทั้งสิ้นและการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต้องปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในทุกมิติทั้งมิติในเรื่องของการแสดงออกความคิดเห็นนั่นคือสิทธิในการชุมนุมการชุมนุมประท้วงและสิทธิของคนที่จะไปเลือกตั้งและสิทธิที่จะต้องสามารถดำเนินการใดๆได้โดยที่ไม่มีอันตรายต้องพูดให้ครบทุกมิติครับ
แม้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์จะผ่านไปได้ด้วยดี และไม่เกิดการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น เหมือนการเลือกตั้งล่วงหน้า แต่ภาพการขัดขวางการเลือกตั้งด้วยการปิดล้อม และใช้กำลังเข้าข่มขู่ยังเป็นฝันร้ายของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่ไม่ต้องการเห็นอีกในการเลือกตั้งครั้งหน้า ซึ่งสิ่งที่สามารถทำให้ทุกคนต้องช่วยกันยับยั้ง และประณามการกระทำดังกล่าว และองค์กรอิสระอย่างคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ซึ่งมีหน้าที่ปกป้องสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญต้องยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหามากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะประชาชนยังถูกละเมิดสิทธิการเลือกตั้ง ซึ่งถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ ที่ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันอยู่เช่นนี้ ก็คงเปล่าประโยชน์ที่จะมีองค์กรอิสระเพื่อช่วยเหลือประชาชนอีกต่อไป ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus
น้องเม